ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่การเดินป่านะครับ วันนี้ ก็สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็ได้โอกาสมาย่างป่าคือเก่าครับ วันนี้ก็ย่างป่าอีกมื้อหนึ่งนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ป่าที่หน้าแล้งก็บ่เขียวกะด้อนะครับ ผู้ใดชอบในการเดินป่าก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่นำเด้อครับเด้อนะครับ แล้วก็ผู้ใดที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้นะครับ มื้อนี้ก็เราจุดมุ่งหมายของเราก็คือมาหาสมุนไพรนะครับ วันนี้พอดีสมุนไพรในบ้านหมดนะครับ ก็เลยอยากมาเอานะครับ ว่าสมุนไพรชนิดนี้ว่ามีชื่อว่าอะไรนะ ตามไปดูกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไปกันเลยครับ ว้าว หกนะครับ เลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนหลังเขาแล้วนะครับ ช่วงย่างขึ้นสิบ่ถ่ายให้เบิ่งนะครับ เพราะมันขึ้นยากนะครับ ต้องใช้มือจับไม้ดึงขึ้นนะครับ ก็เลยฮอดหลังเขาก่อนยัง ถ่ายนะครับ นี่บรรยากาศป่าไผ่นะครับ หลังเขาแห่งนี้ก็มีป่าไม้รวกนะครับ นี่ ป่าไม้รวกล้วนๆแถวนี้นะครับ เอามาเบิ่งกันครับว่า โอ้ นี่มีรูอะไรนี่ ว้าว ไปเรื่อยๆดีกว่าครับ ก็เราเดินมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ วันนี้ยังไม่มีอะไรกินเลยครับ มียอดขอนแคนก็เอาเพื่อจะกิน ก็มาหาตักน้ำนะครับ หิวน้ำแล้ว เราออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5 นะครับ มาถึงนี่ก็ประมาณ 2 โมงแล้วนะครับ ก็มาถึงนี่ก็หิวข้าวแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ก็จะมาตักน้ำนะครับ แต่เรามาดูน้ำกันนะครับ นี่ครับ ดูสภาพนะครับ ไม่มีน้ำเลยนะครับ เราจะตักน้ำนะครับ ไม่มีน้ำนะครับ วันนี้ นี่สมุนไพรนะครับ นี่ บอระเพ็ดพุงช้างนี่ก็สมุนไพรหาเยอะแถวนั้นแถวนี้ นี่น้ำแห้งหมดแล้วนะครับ นี่ ไม่มีน้ำแล้ววันนี้ ทำไงดี นี่ครับ อู้ ใหญ่จริงนะครับ ตัวนี้ นี่มีเยอะแยะนะครับ เราจะตักน้ำที่ไหนมาหาดูก่อน ตรงนี้น้ำแห้งแล้ว เราต้องไปดูในถ้ำนะครับ ในถ้ำมันจะมีไหม ถ้าในถ้ำไม่มีน้ำเราก็ยุ่งเลย แห้งเปล่า อู้ ในถ้ำก็แห้งแล้วเนี่ย ว้าว เราจะกินน้ำที่ไหนคราวนี้ แห้งหมดเลย ไม่มีน้ำดื่มแล้ว โอ้ ทำไม ต้องหาน้ำให้ได้ก่อนนะครับ จึงจะไปหาสมุนไพร ถ้าไม่มีน้ำเนี่ยก็คงจะยุ่งเลย เพราะว่าจะตักเอาข้างล่างแบกขึ้นมันก็หนักนะครับ ขึ้นเขาไม่ไหว ก็คิดว่าน้ำข้างบนยังไม่แห้งนะครับ มาถึงแล้วก็แห้งหมดเลย เดี๋ยวไปหาจุดนี้ก่อน โอ้ โอ้ จุดนี้ยังอยู่ ยังอยู่ นี่ครับ นี่จุดนี้เหลือแค่นี้นะครับ เหลือนิดเดียว ก็จำเป็นต้องได้เอาแล้วครับ ไปดูก่อน เราก็ไปตักน้ำก่อนนะครับ กินได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ก็ต้องได้แล้วครับ น้ำมีแค่นี้ ยังไงก็ต้องได้ ไม่ได้ก็ต้องได้ เพราะว่าไม่มีน้ำแล้ว ทั้งป่ามีแค่นี้นะครับ ดูก่อน มันจะใสไหม มันก็ใสดีนะครับ นี่ครับ ใสกิ้งเลย นี่ครับ ใสกิ้งเลยครับ ได้น้ำแล้ว รอดแล้ว งั้นเราไปหาสมุนไพรก่อน เราไปดูสมุนไพรก่อน แถวนี้จะมีไหม สมุนไพรตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่บนหลังเขาก็จะไม่มีนะครับ ข้างล่างไม่มีเลยนะครับ สมุนไพรตัวนี้ เพราะว่ามันจะอยู่บนยอดเขาที่สูงนะครับ เราจะลุยป่าหาก่อนนะครับ ป่าแห่งนี้อุดมสมบูรณ์มากนะครับ มันจะอยู่แบบนี้นะครับ ขนาดหน้าแล้งยังเขียวเลยนะ เราหาก่อน สมุนไพรตัวนี้นั้นมันมีราคาแพงนะครับ เราจะไม่บอกพิกัดนะครับ ถ้าบอก ถ้าคนเยอะรู้นะครับ พวกที่หาสมุนไพรขายนะครับ ก็จะหมดนะครับ แถวนี้ เราจะไม่บอกนะครับ เราจะไม่แจ้งพิกัดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเฉยๆนะครับ เราก็จะไม่เอาเยอะนะครับ เราเอาแค่ต้นหนึ่งสองต้นก็พอแล้วนะครับ เราเอาไว้สำหรับไว้ต้มกินนะครับ สมุนไพรตัวนี้เขาจะทำยาบำรุงนะครับ เดี๋ยวก่อนเราหาก่อน มันจะเจอไหมแถวนี้ นี่ครับ เจอแล้วนะครับ นี่ ต้นเล็กๆนะครับ เนี่ย นี่ นี่ ชื่อว่าอะไร ใครรู้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูต้นใหญ่ๆนะครับ ต้นเล็กแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ แต่เราไม่ขุดนะครับ เราจะหาต้นที่ใหญ่กว่านี้นะครับ เพราะว่าเราเอาต้นใหญ่ เราเอาแค่ต้นเดียวก็พอนะครับ เราไม่เอาเยอะ แถวนี้มันน่าจะมีเยอะนะครับ โอ้ ไม่เจอเลยครับแถวนี้ แถวนี้ไม่มีนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อจะเจอนะครับ เผื่อจะเจอ นี่เราเจอต้นผักหวานนะครับ นี่คือต้นผักหวานป่านะครับ นี่ครับ นี่คือต้นผักหวานป่า มันยังไม่แทงยอดนะครับ ถ้ามันแทงยอด นี่คือต้นผักหวานป่านะครับ นี่ครับ มันยังไม่แทงยอดนะครับ งั้นเราไปต่อ โอ้โห ป่าแถวนี้ ขนาดหน้าแล้งยังเขียวเลยนะครับ โอ้ นี่ครับ ป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ แต่ยังไม่เจอสมุนไพรเลยนะครับ เจอต้นเดียวเล็กๆนะครับ ก่อน อู้ เดินยากนะ โว้ย น้ำเกาะนะครับ อู้ แบบไหนนอน โอ้ เหนื่อย เดินเหนื่อยนะครับ โอ้ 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 ร้อนร้อน ถอดหมวกเลย ถอดหมวกเลย โอ้ ร้อนนะครับ โอ้ โอ้ โอ้โห ได้แล้วล้านหนึ่ง ไปทางไหนดีเนี่ย จะไปทางไหนดี จะตกหินนะ ขึ้นหินนะเนี่ย จะตกหินนะเนี่ย ว้า โอ้ ขึ้นบนหิน โอ้ เหนื่อย เหนื่อย สมุนไพรนี่หายากจริงๆ เลย เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรที่ดีมากๆ นะครับ ชั้นหนึ่งเลยนะครับ นี่เราเจอแล้วนะครับ เราเจอแล้ว เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ต้นใหญ่นะครับ เราจะเอาต้นนี้ต้นเดียวนะครับ เราไม่เอาเยอะ ถ้าเอาได้นะครับ เราจะเอาต้นนี้ต้นเดียว ดูก่อน ไปทางไหน รกจริงๆ โอ้ ว้าว รกมาก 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 อึ๊บ นี่ไงครับ นี่ไง นี่ไงครับ เราจะให้ดูข้างบนโน่น เดี๋ยวจะให้ดูใบนะครับ โน่นนะครับ นี่คือต้นปลาไหลเผือกนะครับ สรรพคุณมีเยอะแยะนะครับ ถ้าอยากรู้สรรพคุณให้เสิร์ชไปดูที่ ดู Google นะครับ เสิร์ชเข้าไปหาที่ Google มันจะมีสมุนไพรที่ติดอันดับเลยแหละ สมุนไพรที่ติดอันดับเลยนะครับ แถวนี้มีเยอะนะครับนะ แถวนั้นก็มีนะครับนะ แถวนั้นก็มีนะครับ แถวนี้มีเยอะนะครับ เราไม่เอาเยอะ เราเอาแค่ต้นเดียวนะครับ เอาแค่ต้นเดียวพอนะครับ วันนี้ เพราะว่าต้นเดียวนี้เราก็จะใช้ประมาณสัก 4-5 เดือนนู่นแหละ ก็จะหมดนะครับ ผมจะต้มกินเรื่อยๆ นะครับ โน่นต้นนู้นก็ใหญ่นะ โน่นต้นนู้นก็ใหญ่ แต่เอาแค่ต้นนี้ต้นเดียวนะครับ งั้นเรามาตัดด้ามเสียมเราก่อนครับ